อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดี ชาว Natural Joy Vision นะคะ สวัสดี ยามเย็นค่ะ ตอนนี้ชุ่มฉ่ำฝนตกอยู่ค่ะ
ตอนนี้ฝนตกอยู่นะคะ
ใช่ก็ ใครเดินทางก็ระมัดระวังนะคะ วันนี้ก็มาทักทายนะคะ ที่นี่ค่ะ Natural Joy Vision ค่ะ ที่นี่เป็นบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งเข้ามารู้จักกับเพจ Facebook นี้นะคะ อาจจะยังไม่รู้ว่าที่นี่คืออะไร
ใช่
ทำอะไรนะคะ ก็วันนี้ อาจารย์จอยก็อยากจะมา พูดถึงอธิบายนะคะ ว่าที่นี่เราทำอะไรกันบ้างนะคะ ทำอะไรบ้างคะอาจารย์
จริงๆตอนนี้ก็มีคนเข้ามาดูประมาณ4คนเนาะ เข้ามาดูย้อนหลังก็ได้นะคะอาจจะมีคลิปต่างๆที่เริ่มที่จะเผยแพร่ออกไปนะคะไม่ว่าจะเป็นความรู้ในเรื่องของสายตานะคะคิดว่าอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาและไม่รู้ว่าที่นี่ทำอะไรนะคะ ศูนย์ของเรานะคะ Natural Joy Vision นะคะ เป็นศูนย์ฟื้นฟูดวงตานะคะที่เดียวในประเทศไทยนะคะเราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2011 นะคะก็ประมาณ 9 ปีแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์นะคะศูนย์ของเราตั้งอยู่ที่ตึกยังเพลสนะคะชั้น 2 นะคะ สุขุมวิท 23 นะคะติดกับโรงเรียนสาธิตประสานมิตรฝั่งปฐมนะคะ ขออนุญาตนิดนึงว่าหน้าอาจจะมองไม่ชัดไหมคะ มีใครช่วยเช็คนิดนึง ชัดอยู่ไหมคะ ชัดนะคะ เดี๋ยวใส่สักพักหนึ่งนะคะอันนี้อาจจะ ก็ศูนย์นะคะเป็นศูนย์ฟื้นฟูดวงตานะคะคือถ้าคนที่ใส่แว่นอยู่แล้วนะคะ ต้องการที่จะทำให้ดวงตาการมองเห็นของเราดีขึ้นตรงนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะที่เราสามารถเข้ามา เพื่อรับการฟื้นฟูนะคะการฟื้นฟูของเราก็คือการทำ eye exercise นะคะการบริหารดวงตาค่ะ นะคะเราก็จะมีวิธีการหลากหลายเลยนะคะโดยเน้นหลักการของ eye mind brain แล้วก็ body นะคะคือดวงตาจะต้องฟื้นฟูได้เนี่ยจะต้องเดี๋ยวช่วยปิด ดวงตาฟื้นฟูขึ้นได้เนี่ยจะต้องใช้หลักการอยู่4หลักตรงนี้นะคะคือ eye mind brain and body นะคะ ไม่สามารถที่จะฟื้นฟูโดยแค่ฝึกกล้ามเนื้อตานะคะอันนี้เราเปิดมาประมาณปีที่9แล้วนะคะก็ มีผู้รับบริการมากมายเลยนะคะตั้งแต่กลุ่มเด็กจนถึงผู้ใหญ่นะคะสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงสายตาสูงวัยนะคะแบบฝึกหัดการฝึกก็หลากหลายแตกต่างกันไปนะคะ นี้ก็เป็นคร่าวๆนะคะว่าเราเป็นศูนย์ฟื้นฟูดวงตาค่ะ เสริมนิดนึงขออนุญาต อาจจะ ให้เห็นหน้าชัดๆ เราก็อยู่ห่างกันประมาณ1 เมตร
หนึ่ง ค่ะก็ที่นี่ก็ช่วงนี้ก็เปิดให้บริการแล้วนะคะช่วงนี้ก็กริ้งกรางกันเข้ามาเลยสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะฟื้นฟูดวงตาค่ะได้ทั้งสายตาสั้นยาวสายตาเอียงแล้วก็สายตาสูงวัย
ใช่
ร่วมกับผู้ที่อาจจะมีปัญหาทางโรคทางตานะคะก็สามารถฟื้นฟูได้เลยค่ะ
ค่ะก็ ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของภาวะความผิดปกติของสายตานะคะที่สั้นยาวเอียงสายตาสูงวัยนะคะมีคนถามว่ายาวกับสูงวัย เหมือนกันหรือเปล่าจริงๆคนละอันนะคะสายตายาวเนี่ยจะเหมือนกับสายตาสั้นเลยคือมองไกลไม่ชัดนะคะแต่เขาแถมมาคือใกล้ก็ไม่ชัดด้วยจะเป็นตั้งแต่เด็ก นะคะภาษาอังกฤษเรียก hyperopia นะคะ คือมองไกลก็ไม่ชัดใกล้ก็มีความไม่ชัดด้วยแต่ใกล้อาจจะเห็นดีหน่อยเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเลนตายังดีก็จะเพ่งได้นะคะก็จะเห็นนะคะแต่ถ้าเพ่งมากไปเนี่ยจะมีตาเหล่เข้าด้วยส่วนใหญ่ถ้าเป็นในกลุ่มสายตายาวในเด็กเนี่ย ถ้าเป็นมากๆเนี่ยจะมีตาเหล่เข้านะคะนี่เราก็เป็นศูนย์ฟื้นฟูนะคะทั้งสั้นยาวเอียงสายตาสูงวัยนะคะนี่อาจารย์ปรีชานะคะอยากจะโทรไปทักทายอาจารย์อยู่หลายครั้งมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะอาจารย์ติดตามพวกเราตลอดแล้วก็ คอยเหมือนถ้าไม่มีอาจารย์ถ้าไม่เห็นอาจารย์มาไหนนี่จะแซด <laughs> จะรู้สึกว่า อาจารย์หายไปไหนอาจารย์เป็นยังไงบ้างนะคะ
ไปไหนนะไปไหน
ก็ นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสายตาสั้นนะคะสั้นน้อยสั้น 500-600นะคะตลอดจนถึงสั้นเป็นพันก็สามารถมาฟื้นฟูที่นี่ได้นะคะเราก็จะมีแบบฝึกหัดหลากหลายนะคะที่จะมาทำแล้วก็แต่ละแบบฝึกหัดจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นในแต่ละครั้งที่จะต้องมานะคะแล้วเมื่อกี้ฟ้าบอกว่ากลุ่มโรคตานะคะถ้ามีพวกต้อหินต้อกระจกนะคะหรือ อื่นๆค่ะพังผืดที่ตานะคะกลุ่มตาเหล่ตาเขนะคะกลุ่ม RP จอตาเสื่อมเหล่านี้นะคะ เรามีจักษุแพทย์ที่นี่ด้วยนะคะก็ตรวจกับท่านด้วยแล้วก็ฝึกควบคู่กันได้แต่ต้องดูแลควบคู่กับจักษุแพทย์นะคะหรือเรามีหมอประจำอยู่แล้วข้างนอก ก็อย่าทิ้งหมอจักษุแพทย์สำคัญนะคะถ้าเป็นโรคทางด้านตาด้วยก็ทำควบคู่กับการฟื้นฟูได้นะคะการฟื้นฟูทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นการมองเห็นของเราสามารถพัฒนาและดีขึ้นได้จริงนะคะไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้แม้แต่สั้นเยอะๆก็ตามนะคะแล้วถ้าสั้นเยอะๆนะคะ เวลาเราเช็คค่าคอมพิวเตอร์นะคะไม่ว่าจะสั้น100 200 300ถ้าฝึกไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ต้องพูดชัดเจนว่าค่ามันจะไม่เปลี่ยนนะเราไม่ใช่ว่ามาที่ Natural Joy Vision แล้วสั้นอยู่800เดี๋ยวเหลือ0เหลือ300คืออันนี้ไม่ใช่แต่การวัดผลนะคะที่วัดด้วย Snellen Chart เดี๋ยวยกตัวอย่างอันนี้ต้องดีขึ้นนะคะ ก็คือเขาจะติดอยู่ที่6เมตรเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าคือพูดถึงอะไรอยู่นะคะ มีคนสนใจนะคะแล้วก็ตุกด้วยนะคะลูกๆเป็นยังไงบ้างคะเห็นเรียนหนังสือกันได้ดีเลย ได้ A กันทุกวิชา <laughs> น้องโดมกับ โฮมใช่ไหมคะน้องโดมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ตุกยังไงมาเอ็กซ์ไซส์ได้นะคะเราเปิดตั้งแต่วันที่2พฤษภาคมแล้วแล้วก็ นี่ค่ะเว้นระยะห่างอยู่ <laughs> นะคะ มีใครถามคำถามมาได้ก็อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้จักศูนย์ของเราเลยนะคะเราตั้งอยู่ที่สุขุมวิทซอย23นะคะ ช่วงนี้เดือนนี้เนี่ยเราปิดวันศุกร์ด้วยปกติจะเปิด ทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะคะแต่ว่าเดือนนี้แล้วก็เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหมายถึงพฤษภาคมนะคะเราปิดวันศุกร์ด้วยก็โทรมาก่อนได้นะคะ ไลฟ์นี้จริงๆเราอยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับศูนย์ของเราด้วยเพราะว่าอาจจะมีคนเข้ามาใหม่ๆที่ไม่รู้จักศูนย์เราแล้วก็พูดถึงคอร์สออนไลน์ที่ได้ทำขึ้นมานะคะก็ มีคนถามมาเยอะมากแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะมีคนเข้าคอร์สไปหลายคนเลยรวมทั้งสายตาสูงวัยด้วยก็ เข้ามาแล้วด้วยนะคะ เราก็จะ ดูแลนะคะเหมือนกับ อย่างดีนะคะว่าถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ถามได้ตลอดเราส่งอุปกรณ์ไปให้นะคะมีหลายชิ้นนะคะเพื่อช่วยในการฝึกนะคะนอกจากนี้ก็มีคนถามมาอีกว่าออนไลน์กับหนังสือเหมือนกันหรือเปล่า ฟังดีๆนะคะตอนแรกๆก็ถามว่ามาฝึกที่ศูนย์กับ ฝึกที่ออนไลน์ต่างกันยังไง คราวนี้มาถามว่า แล้วหนังสือกับออนไลน์ต่างกันยังไงนะคะเดี๋ยวตอบเรื่องหนังสือกับออนไลน์ก่อนนะคะ มีความเหมือนอยู่มากนะคะแต่ก็เพิ่มเอ็กซ์ไซส์ที่จะช่วยให้ยกระดับจากหนังสือไปอีก มากเช่นกันนั้น ไม่ใช่ว่าสอนแค่หนังสืออย่างเดียวแล้วจบใช่ไหมคะอันนี้เราก็มีแบบฝึกหัดที่เสริมมากกว่าในหนังสืออีกเพื่อที่จะทำให้ฝึกได้ยกระดับมากขึ้นแล้วเราออกแบบ การฟื้นฟูนะคะที่บ้านอย่างเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้เท่าที่จะยก ทุกอย่างที่คลินิกไปได้แต่จริงๆมันบางอย่างอุปกรณ์มันติดตั้งอยู่ที่คลินิกมันไม่สามารถยกไปได้นั้นก็ถูกดัดแปลงเป็นท่ากายบริหารแทนนะคะแต่ว่า ยังไงฝึกยังไงมันก็ต้องดีขึ้นนะคะอันนี้ พอจะเคลียร์ไหมคะ หนังสือกับออนไลน์ต่างกันยังไงนะคะส่วน ถ้ายังไงนะคะศูนย์กับออนไลน์ต่างกันยังไงอย่างนี้ มีคนเข้ามาในศูนย์มาทำ trial หรือว่ามาทดลองกับเราแล้วเมื่อ
ไม่กี่วัน
ไม่กี่วันมานี้นะคะตอนแรกก็ลังเลว่าจะเอาแบบศูนย์หรือเอาแบบออนไลน์แต่ก็เปลี่ยนใจมาเอาแบบที่ศูนย์
ทำที่ศูนย์อีก
ใช่ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าอยากให้อิสระในการตัดสินใจนะคะเราก็บอกชัดเจนว่าที่ศูนย์เนี่ยจะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะผู้เชี่ยวชาญดูแล ลดค่าแว่นแล้วก็จดบันทึกการเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นระยะถูกต้องไหมคะงั้นอยู่ที่บ้านเราต้องสร้างวินัยตัวเองนะคะแล้วก็ทำตามทุกอย่างที่บอก ตามในออนไลน์เลยก็จะสำเร็จผลเช่นกันนะคะ งั้นคนที่มาแล้วก็เปลี่ยนใจมาเป็น ศูนย์ คือตอนแรกไม่รู้ว่าจะอะไรดีนะคะก็ยินดีนะคะหรือจะฝึกแบบออนไลน์เราก็จะช่วยเต็มที่เช่นกัน เช่นบ้านอยู่ไกลนะคะนี่มีคนจากต่างจังหวัดหลายจังหวัดเลยนะที่ส่งของก็มีระยอง
นะ
นะคะใช่ไหมวันนี้ระยองแล้วที่ไหนอีก
ส่ง
เป็นตำรวจท่านหนึ่งด้วยนะคะเป็นเรียนตำรวจนะคะ ซื้อหนังสือไปฝึก
อืม
นะคะ
แล้วก็มาซื้อออน
ไม่ซื้อหนังสือไปก่อนท่านแต่ว่าที่ระยองนั้นซื้อคอร์สออนไลน์สายตาสั้นไปนะคะก็มีหลายคนแล้วก็ที่ต่างประเทศนะคะอันนี้ไปเช็คมาแล้วบอกว่าอยู่อเมริกา <laughs> อยากจะเข้าคอร์สนะก็สรุปว่าเราก็จะ ส่งเป็น SWIFT code นะคะก็คือเลขบัญชีของเรา อย่างเช่นไทยพาณิชย์อันนี้เราจะได้โค้ดมานะคะเราก็จะส่งไปให้ท่านที่อยู่ที่อเมริกานะคะ ท่านที่อยู่ที่อเมริกาคนไทยก็ไปที่แบงก์ของเขาได้เลยที่อเมริกาแล้วทำการโอนเงินก็คือรวมค่าคอร์สแล้วก็ค่าส่งของเรานะคะที่ประมาณ 1.4 กิโลเนี่ยของของเราเนี่ยเพิ่นไปเช็คมาแล้วนะคะตกอยู่เท่าไหร่ก็จะบวกเข้าไปกับราคาคอร์ส 10,000 จริงๆมัน 15,900 ถ้าอยู่ในช่วงโปรโมชั่นก็ 13,900 บาทก็คือบวกไปเลยกับค่าส่งเพิ่มอีกนิดนึงนะคะจริงๆกดตัวเลขออกมาแล้วเนี่ยประมาณ เกือบ500เหรียญ400เหรียญนิดๆแต่ว่ามันจะมีพวกค่าส่งนิดนึงก็เลยไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะแต่ว่า นั่นนะคะประมาณอาจจะ500เหรียญนะคะ อันนี้เอาตามราคาเรทจริงๆที่ณวันนั้นที่โอนแล้วก็ขนที่ส่งไปจริงๆอาจจะเป็น UPS อันนี้ที่อเมริกานะคะถ้าอยู่แล้วเขาจะต้องดูรัฐด้วยว่าอยู่รัฐไหน ค่าส่งมันก็ไม่เท่ากันงั้นจริงๆมันจะไม่ยากเลยท่านก็จะได้รับของด้วยแล้วก็ได้ฝึกด้วยหรือว่าอาจจะต้องคุยกับอาจารย์จอยว่าของไม่รับของไม่เอานะแต่ว่าจะเอาแต่คอร์สอันนี้แต่จริงๆเราก็อยากให้รับของด้วยเพราะว่า มันจะทำให้ฝึกได้ดีกว่านะคะอันนี้ก็ไปเช็คมาแล้วว่ามันไม่มีความยุ่งยากใดๆก็คือจะมี Swift Code ก็คือ เป็นโค้ดของบัญชีเรานะคะที่ทางนู้นคุณจะไปโอนกับแบงก์อะไรเข้ามาก็ได้อันนี้เพราะว่ามีคนถามเข้ามาจริงๆจากที่อเมริกานะคะก็ยินดีเพราะว่า เขาให้ความสำคัญมากเลยโทรมา Skype กับทางนี้นะคะว่าสายตายาวกับสูงวัยต่างกันหรือเปล่าแต่พอคุยไปคุยมาก็คือจะต้องฝึกสายตาสูงวัยนะคะ ค่ะเดี๋ยวฟ้าลองถือไมค์สลับกันบ้างสายตาสูงวัยก็คือฝึกยังไงคะฝึกการมองเห็นให้ เห็นตัวเล็กๆมากขึ้น
ใช่ ที่เราจะชอบยื่นมือออกไปแล้วเห็นไกลๆใช่ไหมคะนี่เราก็จะ ฝึกเริ่มตั้งแต่ตัวใหญ่นะฝึกไปเรื่อยๆเราก็จะ เริ่มเห็นตัวเล็ก ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเล็ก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 เลยค่ะ
อันนี้น่ารักมากนะคะมีเพื่อนจากอินโดนีเซียนะคะ
ชมอยู่อ่ะ
<laughs> อยากจะทักมากๆเลย
อันนี้เหรอคะ
ใช่เพื่อนมหาลัยสมัยก่อนนะคะ
ทักทายค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะชัวร์ คือชื่อเนี่ยตอนเด็กๆจำได้ว่าไม่ได้เรียกอย่างนี้ จากอินโดนีเซียนะคะ ยังไงเขาเคยติดต่อมานะว่าอยากจะฟื้นฟูดวงตาเหมือนกัน
อืม ลองคอร์สออนไลน์ <laughs> ของคอร์สออนไลน์ดู
ฮัลโหลนะคะ มีอาจารย์ปรีชายังอยู่ไหมคะเนี่ย อ๋อยังอยู่ค่ะ ตุกก็ยังอยู่นะคะ ค่ะ โอเคก็เมื่อกี้เคลียร์นะคะเราพูดถึงว่าศูนย์เราคืออะไรเพราะว่าอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามายังไม่รู้จักศูนย์ที่นี่นะคะ ก็มีที่เดียวในเมืองไทยนะคะตอนนี้จริงๆคนญี่ปุ่นก็เริ่มกลับมานะ
ใช่ใช่
แต่ไม่ต้องตกใจไม่ได้เขาไม่ได้บินกลับมานะเขาอยู่
เป็นคนญี่ปุ่นที่อยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ที่นี่อยู่แล้วนะคะก็มีเด็กๆญี่ปุ่นมาฝึกแล้วนะคะกลับมากันแล้วก็คนไทยก็มีเนาะเพราะโรงเรียนจะเปิด1กรกฎาคมใช่ไหมคะ นี้แต่ว่าเราก็ ดูระยะห่างในคลินิกอยู่นะคะแล้วก็ จำนวนคนต่อชั่วโมงแต่วันเสาร์อาทิตย์นี้ก็เริ่มที่จะ <laughs> เริ่มที่จะมีเข้ามาพอสมควรแต่เราเช็ดอุปกรณ์ทุกอย่างให้สะอาดแล้วก็ผ้าที่ รอง ตัวเราทุกอย่างก็คือเปลี่ยนคนต่อคนนะคะ นี่เมื่อกี้ก็พูดถึงศูนย์เข้ามาทำที่นี่นะคะก็จะเป็นแบบฐานนะคะ มีการเช็คต่อเนื่องเราก็ต้องมีการลดแว่นตาด้วยนะคะ สมมติเราใส่ แว่นอยู่500เราดีขึ้นก็จะลดให้เหลือ400 300ไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่ตาเราจะต้องดีขึ้นนะคะนี้ก็คือจะวัดให้นะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดก็จะลึกขึ้นนั้นพอมาถึงจุดนี้คนก็จะถามว่าแล้วออนไลน์
อืม
กับที่ศูนย์ มันต่างกันมากไหมอันนี้ให้มุมมองฟ้าลองตอบ
เรื่องลดแว่น ลดแว่นใช่ไหมคะ
รู้สึกว่ายังไง ไม่ได้พูด ฟ้าว่ามันต่างกันไหมอะแต่ก็เราก็เตรียมพร้อมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ในสำหรับคอร์สออนไลน์เนี่ยเราก็จะอธิบายทุกๆ exercise เลยเพียงแต่ว่าถ้าเกิด ผู้ฝึกมีคำถามขณะ exercise เนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะถามเราได้ณตอนนั้นเลยอาจจะต้องแบบฝากข้อความมาใน inbox อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะรู้สึกว่า เหมือนไม่มีครูอยู่เพราะว่าตอนนั้นเราดูแค่วิดีโอเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเรามาฝึกที่ศูนย์เนี่ยคือ คนสอนเนี่ยก็จะเห็นคนฝึกอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะตรงนี้ทำไม่ถูกนะตรงนี้ถูกแล้วดีแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถให้คำแนะนำได้เลยแต่ว่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะสำหรับ
ถ้าจะเลือกจริงๆนะถ้าจะเลือกออนไลน์จริงๆถูกไหม
เออ ใช่เพราะว่าก็สามารถที่จะ
ก็ค่อยๆทำไป
ถามคำถามใช่ค่อยๆฝึกได้เลยค่ะ
ชิลไป นะคะ ค่ะ ค่อยๆฝึกได้เลยแล้วก็เราก็ไม่มีเรื่องของเวลาฉะนั้นเราเลยต้องมีวินัยของตัวเองนะคะมีวินัยที่จะจัดเวลาทำทุกวันแต่ว่าพอคอร์สออนไลน์เข้ามาแล้วเนี่ยเราจะจัดบทเรียนเป็น7บทด้วยกันนะคะถ้าดูไม่ทันเราก็ดูย้อนได้ตลอดเวลา
จ้า อืม
แล้วสมมุติทำเอ็กซ์ไซส์วันนี้ลืมทำคือมันจะต้องจัดเวลาตัวเองเพื่อที่จะ คุมการฝึกของเราฉะนั้นบางคน ผ่านไปแล้ว6เดือนอาจจะลดได้แค่แว่นหนึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นความรับผิดชอบของทางเจ้าตัวละเพราะว่า
ใช่ใช่
เราก็บอกไปหมดแล้วนะคะ มันก็จะมีอุปสรรคตรงนั้นแหละแล้วก็อุปสรรคเรื่องของการลด แว่นตานะคะซึ่งคนถามมาก็เลย จะต้องบอกว่าเราอาจจะเอาแว่นเก่าเรามาใส่หรือไปวัดที่ร้านแว่นว่าเราดีขึ้นแล้วเราลดแว่นได้ไหมนะคะหรือจริงๆแล้วที่ดีที่สุดคือโทรมาถามที่นี่เพราะว่า เดี๋ยวจะลดให้เป็นเท่าไหร่อ่านได้เท่าไหร่จะดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ หรือจะเอาออนไลน์จริงๆแต่ว่าครั้งแรกอยากจะมาที่ศูนย์เพื่อให้ วัดจุดตั้งต้นให้ก็ยินดีเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นสมุดแมนนวลที่เราบันทึกนะคะจุดตั้งต้นไม่ว่าจะเป็นค่าคอมพิวเตอร์นะคะที่ออกมาแล้วก็การมองเห็นนั้นค่าคอมพิวเตอร์นะคะคืออย่าไปสนใจมันนะถึงแม้มันจะออกมาเท่าไหร่เนี่ยเราไม่ได้เป็นข้อจำกัดของเรานะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูตรงที่ติดนิดหนึ่ง
อ่า
คุณเปิ้ลนะคะจากสงขลาหรือเปล่าน่าจะใช่หาดใหญ่ นะคะคุณเปิ้ลเคยมาฝึกนะคะสบายดีไหมคะ
อืม
นะคะ
โอเคไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวพาไปดูที่ติด
อาจารย์ ตรงนี้อ่ะ
เขาบอกว่า
อันนี้ค่ะ นี่ตัวอย่างนะคะ แผ่นวัด เช็คระยะการมองเห็นนะคะ ถ้าเกิดในคอร์สออนไลน์ก็จะมีแผ่นวัดระยะต่างๆค่ะ เอาไปให้เราได้ ทดสอบสายตานะคะ ถ้าแผ่น85นี้นะคะ เราจะอยู่ที่ระยะ 6 เมตรนะคะ วัดการมองเห็นที่ระยะ 6 เมตร นะสำหรับอันนี้ค่ะ ระยะ 3 เมตรนะคะ
สำหรับบ้านใครที่
ถ้าบ้านใครแบบว่า พื้นที่ไม่กว้างพอสำหรับ 6 เมตรนะ เราเอาอันนี้
ค่ะเราก็จะดูว่าไอตัวอ้าปากของไอวงแหวนนะคะ
นะคะ 3 เมตร อ๋อ อยู่ทิศไหนใช่ไหมคะ เราก็จะดูความชัดเจนของ วงแหวนนะคะ ว่าวงแหวนเนี่ยอ้าไปทางทิศไหนนะ ก็เช็คลงมาเรื่อย
อันนี้ก็ คนญี่ปุ่นจะใช้ชาร์ตนี้เป็นหลัก
ๆคนญี่ปุ่นก็จะใช้ชาร์ตนี้นะคะ ที่ระยะ 3 เมตรนี้เป็นหลักในการวัดการมองเห็น นะคะ
เดี๋ยวเรา
ค่ะ
เดินกลับไป อันนี้ก็ นิดนึงนะคะพาชมศูนย์นิดนึงมีรูป่
นิดหนึ่งอ่ะ นี ค่ะ
ไปอันนี้คือ
ค่ะแล้วก็จะมี exercise ตรงนี้ก็จะเป็น color plate ค่ะนะ เราจะฝึกการกะระยะตื้นลึกนะคะ ที่ฐานนี้ นะคะ ครับ
เห็นมืดปุ๊บ ค่ะ โทษทีนะคะก็
โอเค
จบแล้ว
ค่ะ
ค่ะก็ศูนย์ของเราเป็น ทางเลือกนะคะให้แก่คนที่ต้องการฟื้นฟูดวงตาให้ดีขึ้นนะคะคนที่ทำเลสิกไม่ได้นะคะ แล้วก็สายตาสูงวัยจริงๆแล้วมันไม่มีวิธีอื่นแล้วอะ
ใช่
ก็คือเขาต้องใส่แว่นฉะนั้นเราก็เป็นที่ที่จะทำให้ตาเขาดีขึ้นได้นะคะ อย่างตัวเองเนี่ยก็เคยสายตาสั้นมาก่อนก็ไม่ได้ใส่มาเลยนะคะ คือสามารถที่จะเห็นใช้ชีวิตปกติได้ขับรถได้อย่างนี้นะคะ แว่นก็ทิ้งไปเลยลืมไปเลยนะคะ
หาไม่เจอแล้วค่ะตอนนี้
ค่ะแล้วคนที่ใช่หาไม่เจอแล้วปวดตานะคะตาล้าตอนนี้มาเยอะมากก็วันนี้ก็มาน้องผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าจริงๆเคยมาหาที่นี่เมื่อปี17ใช่ไหมคะวันนี้กลับมาเพราะว่าไปอยู่สิงคโปร์มา2ปี แล้วสายตาสั้นเพิ่มขึ้นนิดนึงเพราะว่าเราก็ใช้งาน
แท็บเล็ต
แท็บเล็ตนะคะใช้สมาร์ทโฟนทำงานกับหน้าคอมเป็นเวลานานก็ค่าเพิ่มขึ้นจริงนะไปหาคุณหมอคุณหมอไม่รับทำเลสิกซึ่งโชคดีมากๆ
ยังนึกถึง
ที่เขาตอบมาอย่างนั้นเพราะว่าเขาบอกว่า คุณหมอไม่รับทำให้เพราะว่าสั้นอยู่แค่100ก็เป็นความโชคดีของเขาที่ ที่มีอาจารย์ที่เล็งเห็นว่าไม่คุ้มไม่จำเป็นที่จะไปทำตรงนั้นจริงๆแล้วเขาก็มีการพูดคุยว่าอย่างนี้ต้องใส่แว่นหรือเปล่านั้นเขาจำได้ว่าเคยมาที่นี่เมื่อปี17ก็แน่นอนเป็นทางเลือกแล้วก็ดีใจมากๆเพราะว่าเขาว่าดีใจ <laughs> เราก็ยินดีที่ เรา promise เลยเราสัญญาเลยว่าต้องดีขึ้นได้แน่ๆเห็นดีขึ้นได้นะคะเพราะว่าเพิ่งอายุจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับอายุแต่ว่าอายุ26เอง นะคะก็ยังฝึกต่อไปได้ที่ทำให้แค่-1เนี่ยเราไม่ต้องเลสิกเราก็เห็นขึ้นมาได้ นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพออายุ40เขาก็จะมีสายตายาวดังนั้น ฉะนั้นค่าตรงนี้จริงๆมันเป็นค่าที่ดีอะค่ะเขาก็ถามว่าเอ๊ะทำไมสายตาสั้นมัน แล้วมันดีหรอแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวถ้าใครสงสัยยังไงก็โทรคุยกันได้นะคะนั้นสั้นน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องไปทำนะคะหมอเขาก็ไม่รับทำด้วยนะคะ
โอเค
โอเคค่ะก็วันนี้ฝนตกนะคะชุ่มฉ่ำดีนะคะนี่ก็จบวันด้วย การมา ไลฟ์กันนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าคิดถึงทุกๆท่านเลยและคนที่มาตรงนี้รู้จักหมดเลยที่เข้ามาตรงนี้นะคะ ทักทายเชนนะคะ คุณเปิ้ลด้วยนะคะ ถ้า รู้สึกว่าที่ฝึกไปแล้วมันหย่อนไปอย่างนี้ติดต่อเรามาได้ถ้าว่าแบบฝึกหัดที่จำได้แล้วทำอยู่ก็ขอให้ทำนะคะ แล้วก็คอยสนับสนุนพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็นี่น่ารักมากพูดภาษาไทยก็ยังฟังอยู่นะคะ ค่ะชัวร์นะคะ เดี๋ยวนอกรอบจะต้องทำเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษส่งไปที่อินโดนีเซีย โอเค แล้วก็คุณจรัสกรนะคะอาจารย์ปรีชานะคะ คุณกิฟบอกว่าสนใจนะคะคุณตุ๊กนะคะ คุณชนิกา คุณชนิกานะคะ โอเคคุณกันนิกานะคะโอเคค่ะก็ขอลาไปก่อนนะคะยังไง
เจอกันใหม่
ค่ะเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะแล้วก็อีกนิดนึงค่ะถ้าใครต้องการรู้อะไรนะคะหรืออยากจะให้ทำ คลิปหรือว่าวิดีโออะไรเกี่ยวกับดวงตาก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาได้เราก็จะ ให้คำตอบโดยการผ่านทางช่อง Facebook ตรงนี้นะคะ ค่ะลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ